จะห้าพันแล้วเว้ย
Yeah, boy.
หรือว่าเราจะเอา vss ดีวะ vss ดีกว่า vss ยิงแรงแกนว่ะเน้นซอยครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ไปกลับคืนที่ของเราดีกว่า
เออคือที่ของเราอะ
หาฟาร์มาร์ก่อนโอ้ไม่ไหวเลย
ยังไม่จบกับฟาร์มาสอีกเหรอพี่
เออว่ะไม่จบจริงๆกว่าฟาร์มาร์ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากยิงปืนแบบอื่นเลยที่แบบว่าแบบเหมือนอ่ะเหมือนถ้าเราเราเล่น
<laughs>
vss ใช่ป่ะมันก็ต้องปรับไปยิงตัวมันถึงจะคุ้มกว่าคือ
อ๋อ
vss เป็นปืนที่ยิงหัวไม่คุ้มอ่ะหรือว่าเราจะเอา vss ดีวะวู้ vss ดีกว่า
เฮ้ยพีเอสว่ะเปลี่ยนใจแล้วว่ะ
เออเปลี่ยนใจละ vss ดีกว่าว่ะ vss ยิงแรงแกนว่ะเดี๋ยวปรับเป็นช่วยเล็งแป๊บนึงนะ มันยิงไม่คุ้มอ่ะมายิงหัวยิงไงก็ไม่คุ้มหรอกกว่าจะยิงโดนสู้เอายิงตัวแล้วแบบเจ็บๆดีกว่าโอ้โหจึบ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 
<laughs> ซอยมียังอะพี่
เออเน้นซอยครับผม vss สายซอย
เฮ้ย ขอบสี่ปะทีมเราหลับหมดเลยหรือเปล่าวะนะ
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
มี มีแต่วิญญาณหรือเปล่าวะเงียบกันทุกคนเลยอะพี่
เหมือนวิญญาณไป
ใช่เหรอ
ลุยวงฟ้าอยู่ไหนอะเอาแล้วทำไมเราไม่ลงวงฟ้ากัน
โอ้ยพี่อืมทำแม่งอะพี่ขอมีปืนกันนะพี่อืม
จริงเหรอ แม่งว่ะพี่มาแล้วนะพี่วิ่งนำแล้วนะ
เยี่ยมพี่ โอ้ย พี่นำแล้วอ่ะผมไม่มีก่อนดิพี่พี่นำก่อนเลย
พี่ก็มีก่อนหนึ่งเหมือนกัน
ไม่บีอะดิพี่ผมอะตัวเปล่าเลยพี่สามเม็ดเท่านั้นแหละ
เฮ้ยอย่าไปกุ
โอ้ยอย่าไปหยองดิไปพี่ไม่ได้พูดคำนี้แล้วไปแล้วผมอะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว vss ชึบชึบชึบไม่มีใครเลยว่ะ
ไอพี่โมนะผมมีตัว
อ่าได้ดิได้เล่นดิได้เล่นดิอยู่ไหนอะ
ไปแล้วจ้ะเห็นหนึ่งตัวเอง
อ้าวเฮ้ยข้างบนปับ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  แตกวะวะไม่แตกน้อยเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีร้านเกมเปิดอยู่อะพี่
มีอยู่นะ
มีอยู่เหรอ
มีแหละ
เก็บได้เก็บได้วีเอส
เจ็บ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 เลยเจ็บเลยแทบร้อง
อุ้ยพี่หลังผมเข้าอุ้ยนี่ไงได้เล่น
มันวิ่งมามันวิ่งมาวิ่งมามันวิ่งมา
ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
อยู่ไหนไม่อยู่ไหนมันวิ่งมา สวยครับผม
แต่ปะ
อยู่ไหนตัวที่ตามแซลมอนมาไปแล้ว
เอ้ยข้างผู้หญิงก่อนละ
มาเป็น
เฮ้ยฆ่าลูกตาลอีกแล้วว่ะทำไมชื่อนี้มันโหลจังวะลูกตาลเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
รู้สึกว่าคุณใช้เยอะมากเลยนะลูกตาลเนี่ย
ไม่รู้ว่าแต่ว่าน่ารักไงลูกตาลลูกตาล
เออลูกตาลน่ารักลูกตาล ไม่ไม่มีกระสุน เอ็มจี
แล้วพี่
อ่ะไม่มีกระเป๋าด้วยตอนเนี้ย
เกาะสองครับรอ
ชีวิตน่าเศร้า
ก็เอ้ย
ปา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 จุดรวมพลครับผมชื่อก็บอกอยู่แล้วจุดรวมพล
จุลพล รวมพลทีไรตายทุกทีตายเกือบบตี้แล้วตรงเนี้ย
ไม่ตายรอบนี้ไม่ตายเชื่อดิ
ตอนนี้ไม่ตายใช่ไหม
อ่าพอดีเล็งไว้อยู่เมื่อกี้เงียบไม่มีใครวิ่งเอ้ยเอ้ยเจอเจอเจอหนึ่งเจอหนึ่ง สวยสวยแตกหนึ่งแล้ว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 อยู่ตรงเต็นท์อยู่ตรงเต็นท์
เล่นไหนพี่
โอ้ยบนป้อมมี
อ้าวบนป้อมเหรอ
ใช่ใช่
บนป้อมแตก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 
ส้มสแปม
ตามป้อมก่อน โอเคตามป้อมไปละมีปะ
อ่า อุ้ยบ้าเอ้ยอุ้ยป้อมนี้ก็มีพี่กล่องบินแล้วแล้วก็มีตัวข้างกำแพงด้วยพี่
ยังไง โอเคโอเค ไม่เห็นไม่เห็น โอเคครับผมเฮ้ยตัวข้างกำแพงมาแล้วเสื้อแดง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 โหลเสื้อแดงโหลเสื้อแดงโหล
ใช่อยู่เสื้อแดง
โอ้ยชิบหาย ข้างๆเสื้อแดงสองตัวนะเสื้อแดงสองตัว
เสื้อแดงดาวพี่ ขวาขวาขวาดาวพี่ขวาดาว
สองตัวมีสองตัว ตัวนี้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 เจ็บตัวนี้เจ็บ อ๋อมันควรเป็นผมมันควรเป็นผม อ๋อ
หืม กุชชี่
กุชิดาวกุชิดาว
พี่หมูคนรถมายังไง
เออว่ะอ๋อคนรถเร็วจังเหรอเฮ้ยโอ้รีบไปไหนเนี่ย
มีที่เหลือยี่สิบคนแล้วเหรอ
เออง่วงวะนี่
เวอร์
ง่วงวะนี่นี่แค่สามคิวเองอะแกมาสเตอร์ไม่ตึงเลยว่ะกระสุน vss จะหมดว่ะ
<laughs> มาตัวผมเนี่ยมาตัวผมเนี่ยมีสองแม็กพี่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูมันป้อมก่อน
โอเคพี่
จำได้ว่ายิงไว้ตรงนี้นี่จริง vss เป็นปืนที่เล่นง่ายมากไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องคำนวณอะไรด้วยยิงแค่มันโดนตัวก็พอแล้วอะ
พี่พี่หมูต้องกระโดดยิงพี่หมู
จริงเหรอ
ใช่กระโดดยิงมันเข้าหัวพี่
บาเลตนะตรงเนี้ย
ลองดูโอเคพี่พี่ต้องลองกระโดดยิงพี่หมู
กระโดดยิง vss เข้าหัวเนี่ยนะ
ใช่
โอ้เกินไปอุ้ยเอาว่ะกูชี้ไล่ไล่ยับว่ะ อ้าว จังหวะมันพอดีเป๊ะ
บอกเลยว่าอังอังอัง
เฮ้ย
อังอังอัง
เล่นจะจบเลยเนี่ยวงแรกยังไม่หมดเลยเนี่ย
<laughs>
เรียบร้อยว่ะ วงแรกยังไม่จบเลยจะชนะแล้วเนี่ย แตกไปน้องนมขอปืนสลิงหน่อยนะ มีไหมครับมีไหมครับ สิบสี่คนแล้วอ่ะพี่อย่างเนี้ย
โอ้เร็วเร็วแม่เลยผมบอกไว้ก่อน
อย่างเนี้ยโอ้โหวงโอ้โหวงแรกเหลือสิบสี่คน
<laughs> พี่บนหลังคามีคนพี่พี่หมู
ยิงแล้ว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 เอาเอ้ยแซลมอนเต็มหัว
หัวแตกพี่
โอ้โหไม่มีคนเลยอ่ะ
มันยืนนิ่งพี่มันยืนนิ่งปัญญาพี่
อุ้ยง่ายเกิน
ง่ายเวอร์พี่แต่พี่หมูขึ้นห้าพันนี่คือชิลมากอะ
นั่นแกหนึ่งไก่
<laughs> พี่หมูใกล้จะบรรลุการขึ้นแกนแล้วพี่ใกล้ๆแล้วพี่
ใกล้ดึงไก่
ใกล้ใกล้ได้แล้วพี่
ใกล้ที่จะดึงไก่ได้แล้วทุกคนเฮ้ยท่านเทพบูเฮ้ยท่านเทพโอ้โหต้องอย่างนี้ต้องไปหาแล้วท่านเทพชื่อสะดุดตาชิบหายเลยท่านเทพบูอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้มีแบบมีธงมีเทพแบบมาเล่นเกมแล้วเหรอพี่
เออเกินไป
เดี๋ยวนี้เทพเทพไม่ไปดูหวยเหรอไม่ตามหาไม่หาไม่ตามหาเด็กเหรอพี่
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ขอให้เจอแบบวิ่งมาทั้งที่เลยแล้วแบบสี่คนอ่ะวิ่งมาทีเดียวเลยอะไรเงี้ยอยากหล่อไม่ใช่อยากหล่อแบบช็อตหล่อหน่อยอะไรเงี้ย
ไปก่อน
โอ้โห snipe เกมนี้เจอ เอ ดับเบิลยู มันสามสี่ก็บอกแล้วตั้งแต่วิ่งมา
มีกระสุนมีเป็นร้อยแต่ยิงได้แค่ตัวเดียวมันหาคนไม่เจอ
เฮ้ยเจอแล้วสามตัว
ตามแล้ว
เป็นคิวของผมแล้วว่ะ แตกหนึ่ง
แต่สอง
แตกสอง
เฮ้ยเอาวะมาแล้ววะแต่สามพี่หมูผมรอดูแล้ว
เป็นคิวของผมแล้วว่ะ เป็นคิวของผมแล้วว่ะตัวท้ายว่ะ
เอาดิพี่หมูผมรอแล้วโอ้ยมันไปแล้วพี่หมูอีกตัวสุดท้ายพี่หมู
ทัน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 พอดีทันพอดีทันพอดี
ตัวท้ายพี่
Oh, no, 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 no.
ตัวท้าย
เอ้ยเอ้ยมาทันเวลาพอดีครับผม
เหลืออีกที่หนึ่งนี่มาพี่ท่านเทพไม่อยู่แถวนี้แล้วพี่
เหลือตีเดียว ใช่ไปหาต่อเหลืออีกตีหนึ่งฮะยาไม่ต้องใช้แล้ว
เลยตบหน่วยทวยเทพแล้วตอนนี้
เออว่ะเมื่อกี้มีเทพบูป่ะน่ะ
เทพพี่
ใช่ป่ะเมื่อเมื่อกี้มีเทพบูป่ะ
ใช่พี่
อ้าวจบแล้วกูตบเทพทิ้งไปแล้วว่ะ
<laughs>
<laughs> เราเรายิงเทพทิ้งไปแล้วทุกคน
ตบทวยเทพวะ
เหลือแปดว่ะเฮ้ยถ้าได้ต้องลาดว่ะเราต้องลาดว่ะถ้าเราถ้าเราลาดสามตัวได้เราก็จะได้นี่พอดีเว้ยทุกคน
โอ้ยมี อี พี ด้วยพี่
เราก็จะได้สิบคิวพอดี
ไม่น่าจะได้ล้านแล้วพี่
อืมเมื่อกี้
มันยิงกันเองแล้วพี่
เดี๋ยวยิงกันเองดิมันยิงกันเองไม่ได้แล้วตอนเนี้ยเพราะว่ามันเหลือตี้เราเว้ยขอให้เจอผมขอให้เจอผมแหมจากการอ่านเกมแล้วมันต้องตรงนี้
ยังไงพี่ไปแล้วพี่ พี่ลงมาบ้านเขียวเต็มเลยสองตัวเห็นสองตัวเห็นสองตัว
โอเคโอเคสวยสวยสวยยืนละยืนละตอนนี้ยืนละตอนนี้ยืนล่อละ แตกหนึ่งแน่แน่พี่เอแตกหนึ่งแน่ อุ้ยไม่ได้หรอ
ตัวเต็มเลย พี่หมูโชว์เลยอ่ะโชว์เลยสามตัวเนี่ย
ได้แล้วหนึ่งพี่เอ
นู่นตรงเนินเขานู่น
จะตายวงพี่เอ
อ่ะพี่ พี่ไปเลยพี่จัดเลยแล้วกันพี่ จบพี่จบข่าวพี่
แล้วแกนดึงไก่อะ
ไม่ใช่ปะ ชิวว่ะชิวเวอร์ว่ะ
ชิวเกินว่ะแล้วแกดึงไก่อะครับจบเร็วไปไหนเนี่ยสิบสองนาทีกูจบแล้วอะห้าพันแล้ว ขึ้นห้าพันอย่างนี้ง่ายไปเนี่ย
<laughs> ขึ้นแกนห้าพันวะ
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู